ช่วงนี้ผิวขาดความชุ่มชื้นมาก ต้องการมอยเจอไรเซอร์สุดๆ ได้ตัวช่วยเป็น Cetaphil Moisturizing มีทั้งสูตรเนื้อครีมและโลชั่น ตอนนี้เขาปรับสูตรเปลี่ยนลุคใหม่เป็นสูตรที่ดีขึ้นและอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวเลย ตัวนี้ Cetaphil Moisturizing Lotion ค่ะ เป็นสูตรบางเบา เนื้อสัมผัสเขาจะเป็นเนื้อโลชั่นที่เกลี่ยง่ายมากๆ เหมาะกับคนผิวแห้ง ผิวธรรมดา แล้วก็ผิวที่บอบบางค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Cetaphil Moisturizing Cream กระปุกนี้จะเป็นสูตรครีมนะคะ เนื้อสัมผัสเขาจะเข้มข้นกว่า เหมาะกับคนที่ผิวแห้งถึงแห้งมากๆ แล้วก็คนที่ผิวบอบบางค่ะ ส่วนตัวชอบเนื้อโลชั่นเอามาทาหน้าค่ะ ซึ่ง Cetaphil เนี่ยเขามีส่วนประกอบสำคัญ Skin Power Solution อย่าง Glycerin Niacinamide แล้วก็ Panthenol ผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง ช่วยลดอาการระคายเคืองของผิว เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย พร้อมบำรุงเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ช่วยยกระดับสุขภาพผิวให้ดีขึ้น ทาได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ใช้ได้เป็นประจำเช้าเย็นเลยนะคะ จริงๆ เป็นคนผิวแพ้ง่ายใช้อะไรต้องระวังค่ะ ตัวนี้ไม่มีพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ มาปกป้องผิวแพ้ง่ายใช้ Cetaphil สูตรใหม่กัน